คนไหนที่แบบมีปัญหาฐานเอียงนะฮะนะเวลาเราทำแล้วรู้ตึกว่าเอ๊ะจมูกเอียงเนี่ยให้สังเกตดูก่อนว่าฐานมเัเอีไหมจมูกเอียงเนี่ยเป็นปัญหาที่เราพบบ่อยในคนที่แบบว่าโอเคมีฐานจมูกออพอสมควรหรือว่าโครงสร้างของใบหน้าไม่เท่ากันบางครั้งอะเวลาเราทําด้วยวิธีการแบบโค้ดนะครับมีการใส่กระดูไม่ใส่ก็ดูใส่ใยเย่อะเทียมก็ตามเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากฐานเอียงแล้วนะครับแล้วเวลาเราใสซิลิโคนเข้าไปปุ๊บแบยังไงมันรับน,น้ําหนักไม่ได้ าาฐานมันรับไม่หนาก็ได้ก็ะจะมีการบิดการงอได้นี่คือสาเหตุว่าทําไมบางคนเนี่ยแก้จกมูกกี่ครั้งก,ก็ก็ไม่ตรงทันทีนะครับนาะคือส่วนหน,นึ่งว่าโอเคเราไม่ได้แก้ที่ฐานจมูกที่มันเป็นต้นเหตุข,ของปัญหาเนาะถ้าเกิดฐนะานเราเบี้ยงเนี่ยการทําแบบเซมิหรือการทําแบบโค้เนี่ยจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับนะเราจะเป็นจะต้องปรับฐานให้ตรงก่อนในที่นี้เราก็จะพบว่าคนไข้มีฐานกอ,อสมควรแต่สัางงอไม่เท็นที่กระฐานเขายาว อันนี้แรงตึงตรงปลายจมูกของมันจะไม่ค่อยเยอะโอกาสการที่ว่าโอเคการหดตัวที่เกิดจากการผ่าตัดเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าแต่งนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ฐานสั้นๆแล้วเราอยากได้โดง่โดงๆเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เป็นซี่โครงเพราะมันจะเพิ่มความแข็งแรงก็เป็นข้ออะไรอย่างที่ที่แตกต่างกันระหว่างสองเทคนิคน,นะ